มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิออกไปข้างนอกจักหน่อย ไปหาย่างเลาะ แต่งโตบ่ทันได้แล้วดอก ใส่เครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งยังบ่ได้ใส่ ให้พ่อใหญ่ไปส่ง พ่อใหญ่กำลังลงไปชาร์จแบตเตอรี่รถ ให้มันฮ้อนเนาะค่ะ แกงส้มทำเองกับมือ เห็นบ่นี่ แกงส้ม ชะอมทอดกับกุ้งสด ไข่ทอดเป็นไข่ทอด ตายลืมไป ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน คนก่อน มันจะไปหาย่างกินกาแฟในเมืองจักหน่อย อยู่แต่บ้าน รู้สึกอากาศ มื้อวานออกไปเวียนหน้าซ้ำ พี่น้องแซ่บแซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวาน พริกแกงตำเอง ช่วง ผู้ใดเป็นหวัดกินจั่งซี้เด้อ โล่งหวัดโลด แล้วแม่น้อยจะพยายามเว้าไทยให้แฟนคลับคลิปหนึ่ง เดี๋ยวต้องคิดก่อน มันเว้าบ่ได้นะ เว้าได้แล้วมันลืม คันเว้าไทยแล้วก็ย้านเจ้าของตกป่อง ตกร่อง คือว่าเว้าแล้วมันก็กลับมาอีสานคือเก่าหั้นนะ บัดนี้อิหยังคิดไว้ในหัวว่าสิเว้านำพี่น้องหลงซ้ำได้บัด คาแต่เก่ง เข้าใจอยู่ ผู้เพิ่นฟังไทย ผู้เพิ่นฟังอีสานบ่ค่อยได้ก็ แม่น้อยก็เชื่อว่ามีอันเพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะ เผ็ด โอ้ย มีแฮง ส่วง แฮงกำลังแบบว่า อือคือ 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 คือหยัง อือคือ คือแบบว่า คือสิเป็นหวัด ตันจมูก น้ำมูกไหลนี่ล่ะ เฮ็ดเมนูนี่ โอ้ย ส่วงเด้อพี่น้องเอ้ย คือว่าผู้ใดเมาค้างเด้อเมนูนี่ หลังจากปีใหม่แล้วเด้อ เมนูนี่ เมนูเหมือนมันเหมือนลิ้นก็ตำกัน เมนูนี่ ปลาก็ได้เด้อพี่น้อง ยามกัน สดฮ้อนๆ เด้อ เมนูปีใหม่ได้เด้อนี่ เอาปลาก็ได้ แม่ไหย่น้อย ตอนวิธีเฮ็ดแล้วนะคะ เราจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่ง ลืม บ่ได้คิดพ้อตอนอัดคลิปเฮ็ดนะคะว่า น้ำแกงส้มนี่เฮาต้มไว้หม้อหนึ่งนะคะ เฮาเตรียมผัก เป็นผักกระเฉดแห้งแซ่บ ผักกาดขาวเนาะ เข้ากันอย่างคัก เฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำแกงส้มเฮาก็ปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้ว พี่น้องมาบ่ทันพร้อมกันก็ผสมใส่ใส่ละหน่อย ต้มฮ้อนๆ มาเท หมดก็ไปต้มมาใหม่ จั่งแซ่บ แนะนำสำหรับผู้ที่ใส่ปลา ถ้าอยากให้แซ่บ แนะนำให้ทอดก่อน บางเป็นตอนๆ นะคะ แล้วก็ทอด หรือว่าผู้ลางคนสิทอดเป็นโตก็ได้ คันมีหม้อกระทะไฟฟ้าเนาะ ทอดไว้เป็นโต แล้วก็เอาน้ำซุปที่เฮาต้มไว้เนี่ย น้ำแกงน้ำส้มเฮาเนี่ย น้ำแกงส้มเฮาเนี่ย ใส่ลงในหม้อไว้ เดือดๆ แล้วพี่น้องมาก็เปิดไฟ เอาผักใส่ เอาปลาที่เฮาทอดไว้ลง โอ้ย แซ่บพี่น้อง ใส่หมดทุกผัก แครอท หัวไชโป๊ โอ้ หัวไชโป๊แบบ หัวไชเท้า เหมาะสุดๆ เด้อพี่น้อง บอกให้ เพราะว่า แกงส้มกับหัวไชเท้า หรือว่าใส่ผักกาดขาวเนี่ย น้ำซุปแห้งข้นเข้าไปอีก แซ่บเข้าไปอีก หวานเข้าไปอีกนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บแฮงคือผักกระเฉด แต่ว่าถ้าใส่ผักกระเฉด บ่แนะนำนะคะว่าต้มนาน ใส่ผักกระเฉดใส่ลงไปปุ๊บ กินกันไปเลย อย่าแช่ไปโดน ถ้าแช่ไปโดนยำบ่ได้ค่ะ เหนียว กินไปคุยไป เปิดกระทะไฟฟ้าไปเนาะ ยามจะกินก็จั่งเอาไปลวกของไผของมัน ถ้าผู้ใดมักความเข้มข้นของน้ำแกง ก็ให้ใส่ตำปลา ปลาที่ทอดแล้ว แกะมา ตำๆ เอาลงใส่ในน้ำแกงส้มเฮาก่อน มันสิเข้มข้น เข้มข้นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่ อันนี้พี่น้องก็ไปดัดแปลงเอาเนาะค่ะ พริกแกงสำเร็จ ก็เลือกเจ้าที่มันแซ่บเด้อ แต่ว่าคันใส่เผ็ดสะใจแซ่บหน่อยนึง ตำเอา หรือบ่ซั้นก็ไปซื้อพริกแกงมา แล้วมาตำเครื่องใส่เพิ่มอีก คันบ่มั่นใจ ส่วง ส่วงว่าหยัง ภาษาไทย ส่วงแปลว่าโล่ง เคยเบิ่งจักคำสองคำ เนาะ ทั้งกินทั้งน้ำมูกไหล กุ้งคำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย ส่วงบะ ส่วงบะ ซุ่มเมาสวอย ใส่ได้ผลเลยนี่ เราจะเบิ่งอีก เราจะอัพคลิปให้ก่อนจะออกไปข้างนอก โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนวืดๆ อีกข้อหนึ่ง อย่าเฮ็ดส้มหลาย ส้มหลายน้ำมันเย็นมาแฮงส้มเนาะค่ะ ถ้ากินฮ้อนๆ แซ่บอยู่ ถ้าน้ำแกงเย็นมาเนี่ย โอ้ย ส้มอีหลีเด้ ต้องกะให้พอดี โอ้ แซ่บ ตัวแรกแต่ใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ